สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้พบกับเชฟหมอปุ้ม Bakery Online Clinic วันนี้นะคะปุ้มจะพามาทำเมนูสุดพิเศษที่มีชื่อว่าสตรอเบอรี่ชีสคัพค่ะ เมนูนี้นะคะปุ้มจะสอนตั้งแต่ต้นนะคะ ยันจนการทำซอสสตรอเบอรี่ด้วยสำหรับคนที่อยากจะทำเป็นแบบชีสพายเพื่อที่จะส่งขายออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นส่งขายใน Grab Food หรือว่า Line Man เน้นการขายแบบแพ็คส่งง่ายนะคะ วันนี้นะคะพิเศษสุดๆ เพราะว่าอะไรนะคะปุ้มจะใช้ครีมชีสนะคะ เป็นครีมชีสสุดพิเศษยี่ห้อเดบิกค่ะ และเช่นเดียวกันวิปครีมวันนี้นะคะที่ปุ้มใช้เนี่ยปุ้มก็ใช้เป็นตัวนี้เช่นกันคือเดบิกดูโอวิปค่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยละกัน อันดับแรกสิ่งที่พี่ต้องมี ปุ้มจะต้องบอกก่อนเลยว่าครีมชีสนี้นะคะ เราจะใช้ผงเจลาตินร่วมด้วย อันนี้สำคัญ คือถามว่าทำไมสำคัญ เพราะว่าเราจะต้องทำก่อน โดยการ bloom เจลาตินก่อน bloom เจลาตินคืออะไรนะคะ คือการใส่น้ำเปล่า เป็นน้ำแบบน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิห้องก็ได้นะคะ ใส่ลงไปในเจลาตินอันนี้ เจลาตินนะคะ ถามว่าปุ้มใช้ยี่ห้ออะไร ใช้ได้ทุกยี่ห้อเลย วันนี้ที่ปุ้มใช้จะเป็นยี่ห้อแมกกาเลตเจลาตินนะคะ 8 กรัมนะคะ ต่อน้ำ 25 กรัม เราจะมา bloom เจลาตินกันก่อน ใส่น้ำเข้าไปในเจลาตินตัวนี้เลย น้ำ 25 ต่อเจลาติน 8 กรัมค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะพี่คนค่ะ เราจะคนให้เจลาตินกับน้ำนะคะ เขาเหมือนละลายเข้าด้วยกันแบบนี้ค่ะ แล้วเราจะตั้งทิ้งไว้ แบบนี้คือเรียกว่า bloom เจลาตินค่ะ เราตั้งเขาทิ้งไว้เลย เพื่อให้เขาดูดซึมน้ำมาเก็บไว้ในตัวเจลาตินค่ะ ถัดมาเตรียมส่วนผสมถัดมาค่ะ แน่นอนแครกเกอร์ต้องมา เราจะใช้แครกเกอร์บดค่ะ ใช้แครกเกอร์นะคะอยู่ที่ 200 กรัม ต่อเนย 100 กรัมค่ะ ซึ่งเนยเนี่ยเราจะต้องนำเนยไปละลายนะ เราจะนำเนยนะคะเป็นเนยจืด 100 กรัมเนี่ยไปละลายค่ะ อันนี้คือผงแครกเกอร์เนาะใช้ยี่ห้ออะไรได้หมดเลย แค่นำไปบดหรือนำใส่เครื่องปั่น 200 กรัมต่อเนยจืด 100 กรัมค่ะ แล้วเราก็จะใส่เนยที่เราละลายแล้วลงไปกับแครกเกอร์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะคนผสมให้เข้ากัน ใช้ช้อนก็ได้หรือว่าจะใช้ไม้พายก็ได้ คนผสมให้เข้ากัน ตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้ฐานแครกเกอร์ง่ายๆแค่นี้เลย โดยที่สูตรนี้นะคะ เราไม่ต้องใช้เตาอบด้วย ใครไม่มีเตาอบเป็นมือใหม่ อยากเริ่มหารายได้จากการทำเบเกอรี่ พี่สามารถใช้สูตรนี้ได้เลย หลังจากนั้นนะคะ เราจะมากรุใส่ถ้วยค่ะ ซึ่งถ้วยตัวนี้พี่อาจจะไปหาซื้อได้เลย คือมันจะเป็นถ้วยคล้ายๆถ้วยคุกกี้ ปุ้มประยุกต์มาแล้วแบบรู้สึกว่ามันทำง่าย แล้วก็ทำออกมาได้แบบพร้อมส่งและพร้อมขายมากๆ อันดับแรก เราจะตักแครกเกอร์ที่เราผสมกับเนยไว้เมื่อกี้นะคะ เราก็จะตักแครกเกอร์ลงไป เราจะใส่แครกเกอร์ลงไปสักประมาณ 2 ช้อน อันนี้คือกะเอาได้เลยนะ สักประมาณ 2 ช้อนค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าไม่พอนะคะ เราค่อยเติมค่ะ จากนั้นนะคะทุกคน ส่วนตัวปุ้มเนี่ย เวลาที่ปุ้มชอบกุนะ ปุ้มจะใช้ตัวนี้ค่ะ ที่หลายคนเขาเวลาบีบวิปครีมเป็นกุหลาบอะเขาเรียกว่าตัวทำดอกกุหลาบ เวลาเขาบีบวิปไว้บนแท่นเนี่ย เพื่อบีบวิปครีมเนาะ เราจะใช้มากดแบบนี้คือมันกดได้ดีมากๆค่ะพี่ คือไม่ว่าถ้วยเราเนี่ยมันจะใหญ่จะเล็กแค่ไหนนะคะ เราก็ใช้ตัวนี้กด หรือใครเนี่ยจะใช้เป็นถ้วยที่เล็กกว่านี้ เอาก้นแบนๆนะคะ มากดก็ได้เช่นกัน นี่ กดให้ได้แบบนี้เลย กดทุกอันเลยค่ะพี่ สูตรนี้ทำได้ประมาณ 6-8 เรียบร้อยแบบนี้ เราได้แล้วนะคะ ฐานแครกเกอร์นะคะ ใช้ประมาณ 2 ช้อนใส่ลงไป ทีนี้เนี่ยพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำครีมชีสนะ ปุ้มแนะนำว่าให้ทุกท่านนะคะ เซตตัวแครกเกอร์เนี้ยในตู้เย็น แล้วเราจะมาทำครีมชีสกัน ปุ้มขอไปแช่ตู้เย็นก่อนนะ แช่ช่องธรรมดาได้เลย ไปกันต่อนะคะ เดี๋ยวปุ้มขอเอาวิปครีมออกมาก่อน เพราะว่าวิปครีมเนี่ยจะต้องแช่ตู้เย็นไว้ ก่อนที่เราจะตีวิปนะ ถ้าทุกคนจำได้เนาะว่าปุ้มได้บลูมเจลาตินเอาไว้แบบนี้เห็นไหม เราจะเห็นว่าเจลาตินเขาเนี่ยเขาก็จะดูดซับน้ำไปเป็นก้อนแข็งๆแบบนี้เลย พอเราทำได้แบบนี้แล้วนะคะ ก่อนที่จะมาตีวิปครีมนะ ปุ้มแนะนำนิดหนึ่ง เราจะนำไปใส่ในหม้อเราตั้งเตา เราจะใส่ลงไปในหม้อเนี่ย เจลาตินที่บูมไว้เนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะ ออกมาเป็นก้อนเป็นแผ่นแบบนี้เลยนะคะ เราจะไปตั้งไฟค่ะ เราจะไปตั้งเตาใช้ไฟกลาง แล้วเดี๋ยวให้มันละลายแล้วเดี๋ยวยกให้ดูนะคะ ทีนี้ถัดมานะคะ เราจะมาทำในส่วนของครีมชีสค่ะ ครีมชีสนะคะ แน่นอนวันนี้ใช้ครีมชีสยี่ห้อเดบิกค่ะ ครีมชีสเดบิกนะคะ เป็นครีมชีสที่ปุ้มชอบมากๆ อันนี้คือใช้จริงนะ 1 กล่องเนี่ยคือขนาดเขาอยู่ที่ 2 กิโล ถ้าใครที่อยากหาซื้อนะคะ พี่สามารถหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ชั้นนำ เราจะนำเอาตัวครีมชีสของเดบิกนะคะ 250 กรัม ปุ้มจะเอามาเซตตัวที่อุณหภูมิห้องนะ ทุกคนจะสังเกตว่ากดลงไปแล้วเนี่ยครีมชีสมันจะนุ่มลง เพราะว่าอะไร ถ้าเกิดว่าเราตีครีมชีสตอนที่เราเพิ่งออกมาจากตู้เย็นนะคะ มันจะกระจายกระเด็นกระดอนเพราะว่ามันแข็ง แนะนำให้เอาครีมชีส 250 กรัม ทุกคนนำมาตั้งไว้ก่อนสักประมาณ 30 นาทีก่อนทำถัดมาใช้วิปครีมเดบิกดูโอวิปนะคะ วันนี้ที่ปุ้มใช้นะคะ เป็นยี่ห้อเดบิกเช่นเดียวกัน เราจะใช้เดบิกดูโอวิปนะ อยู่ที่ 225 กรัม ถัดมานมข้นหวานยี่ห้ออะไรก็ได้ 85 กรัม ถัดมาจะเป็นเจลาตินค่ะ ซึ่งเราเนี่ยนำไปละลายเรียบร้อยแล้วทุกคน ในหม้อเมื่อสักครู่นี้เนาะที่ทุกคนเห็นว่ามันจะเป็นก้อนที่เราบูมเจลาตินไว้ใช่ไหมคะ ตอนนี้เนี่ยเจลาตินเขาตั้งไฟนะคะ เขาก็คือจะละลายออกมาเป็นแบบนี้แล้ว อันนี้คือพร้อมใช้นะคะ เราก็ตั้งรอไว้สักครู่เดียว และกลิ่นวานิลา1/2ช้อนชา และสุดท้ายนะคะ แนะนำให้ใส่น้ำมะนาวด้วย1/2ช้อนโต๊ะ ใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ว่าจริงๆแนะนำว่าควรใส่ แต่วันนี้ปุ้มไม่มีปุ้มไม่ใส่ก็อร่อยนะคะ แต่แนะนำว่าใส่จะอร่อยขึ้น เราจะมาตีครีมชีสกัน ครีมชีสนะคะ 250 กรัม เราจะตีด้วยความเร็วเบอร์ 1 ให้เป็นลักษณะ creamy แล้วเดี๋ยวปุ้มจะให้ดูว่าเนื้อครีมชีสของเขานะคะ นุ่มเนียน และที่อุ้มชอบมากเลยคือรสชาติเขากลมกล่อมมาก เขาจะไม่ติดเปรี้ยวจนเกินไป นี่ค่ะ เราตีครีมชีสนะคะ จนได้ลักษณะเป็นเนื้อ creamy แบบนี้ จะเห็นเลยว่าเนื้อเขาเนียนมาก พอเราได้แบบนี้แล้ว ถัดมานะคะ ส่วนผสมถัดมาที่อุ้มจะใส่เข้าไป นมข้นหวานค่ะ ใส่ไม่เยอะนะ ใส่ 85 กรัม และในนี้มีกลิ่นวานิลาเรียบร้อย ถ้าใครจะใส่น้ำมะนาว1/2ช้อนโต๊ะ แนะนำให้พี่ใส่ในขั้นตอนนี้ ทีนี้นะคะ ปุ้มใส่นมข้นหวานไปแล้วนะ แล้วก็กลิ่นวานิลา1/2ช้อนชา มันก็จะทำให้ตัวครีมชีสของเราเนี่ย มันนิ่มและเนียนขึ้นไปอีกค่ะ เราก็อย่าลืมนะคะพี่ๆปาดโถตลอดเวลา ทีนี้นะคะ เราจะใส่ส่วนผสมอีกส่วนหนึ่ง เราจะใส่วิปครีมเดบิกดูโอวิป เราจะใส่ลงไปเลย แนะนำทยอยใส่ทีละครึ่ง ตีด้วยความเร็วเบอร์ 1ได้เลย ง่ายมากค่ะ สูตรนี้บอกเลยว่าง่ายมาก แล้วได้เนื้อครีมชีสเนียนๆ สวยๆ ไม่ใส่นมข้นหวานได้ อาจจะใส่เป็นน้ำตาลทรายเบเกอรี่ได้ค่ะ แต่จริงๆ แนะนำนมข้นหวานมันจะทำให้เนียนขึ้นไปอีกค่ะพี่ เนื้อของครีมชีสนะคะ เนียนขึ้นกว่าการใช้น้ำตาล แล้วก็รสชาติเขาก็นัวอร่อยมาก เราใส่วิปครีมรอบที่2ไปเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ปุ้มจะให้ทุกคนสังเกตดูเนื้อของครีมชีสที่เราตีเรียบร้อยแล้วดีๆนะคะ เขาเซ็ตตัวดีงามมาก นี่ได้ออกมาแล้วแบบนี้ แต่นี่ยังไม่เสร็จนะคะ เราจะต้องใส่อีกส่วนผสมหนึ่ง นั่นก็คือเจลาตินทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกคนตั้งเอาไว้นานเนาะ เจลาตินบางทีมันเซ็ตตัวนะคะ ให้เรานำไปวางบนเตาสักครู่ เพื่อที่จะทำให้เจลาตินเนี่ยเขากลับมาแบบหลอมละลายอีกทีนึงค่ะ แต่ก็ต้องไม่ร้อนเกินไป นี่เราก็จะได้แล้วเรียบร้อยนี่ค่ะเราจะใส่เจลาตินนะคะรู้ได้ไงว่าร้อนไม่ร้อนอาจจะต้องเทสนิดนึงนะอาจจะต้องจับดูนะคะถ้าเกิดว่าอุณหภูมิเนี่ยให้แบบอุ่นๆพอจับได้แค่นั้นนะคะอย่าให้ร้อนจนเกินไปนะแล้วตีเลยค่ะ พอเราตีได้เรียบร้อยแบบนี้ เราจะได้ครีมชีสที่เซตตัวค่ะแต่นี่ยังเซตไม่สุดเราจะต้องนำไปเซตในตู้เย็นอีกทีนึงพอเราผสมเจลาตินลงไปแล้วเรียบร้อยนะคะเราจะนำครีมชีสที่เราผสมได้ใส่ถุงบีบครีมชีสนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะนำใส่ถุงบีบไว้เนาะไม่ต้องใส่หัวบีบเลยเดี๋ยวเราจะบีบใส่ถ้วยอีกทีหนึ่งเราจะมาต่อที่การทำซอสเดี๋ยวเราจะทำการทำซอสไว้รอเพราะว่าอะไรนะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ทำซอสไว้ก่อนเดี๋ยวซอสร้อนเกินไปมาใส่ตกแต่งได้ยากสำหรับวัตถุดิบในการทำซอสสตรอเบอรี่มีอะไรบ้างอันดับแรกเลยแน่นอนค่ะสตรอเบอรี่แช่แข็ง200 กรัมสตรอเบอรี่แช่แข็งหาซื้อได้ตามแมคโครได้เลยนะคะถ้าสมมติว่าเราตั้งไว้ให้ละลายแล้วน้ำมันออกมาเยอะแนะนำอาจจะเทน้ำออกนะคะเราจะใส่สตรอเบอรี่แช่แข็งลงไปในหม้อนี้ ใส่สตรอเบอรี่แช่แข็งยังไม่ได้เปิดไฟนะคะพี่อันเนี้ยทีนี้นะคะเราก็จะค่อยๆเปิดไฟเตานะคะเปิดเป็นไฟกลาง ถัดมานะคะใส่น้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลทราย180 กรัมและน้ำเปล่าค่ะ110 กรัมค่ะใส่ลงไปได้เลย คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วเราจะตั้งไฟนะคะจนส่วนของซอสเนี่ยเขาจะค่อยๆเดือดค่ะแล้วตัวสตรอเบอรี่ของเราเนี่ยมันก็จะค่อยๆนิ่มนะคะแล้วก็อาจจะค่อยๆเละลง เราจะเหลือส่วนผสมหนึ่งที่ยังไม่ใส่ในการทำตัวซอสสตรอเบอรี่นะคะพี่คือส่วนผสมนี้ค่ะเราจะเหลือแค่แป้งกวนไส้นะ15 กรัมที่ยังไม่ใส่ระหว่างนี้นะคะเราก็จะให้ตัวซอสของเรานะคะค่อยๆเดือดเดี๋ยวตัวสตรอเบอรี่เนี่ยมันจะค่อยๆเละขึ้นเพราะถ้าหลายคนคิดว่าโอ๊ยแล้วสตรอเบอรี่เป็นลูกขนาดนี้เราจะไปทำยังไงสตรอเบอรี่เป็นลูกเนี่ยเดี๋ยวมันจะค่อยๆเละเพราะว่ามันเจอความร้อนค่ะแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเนื้อเบาๆบางๆที่อยู่ในซอสสตรอเบอรี่ของเราเอง พอเริ่มเดือดแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะรอให้เริ่มเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะใส่แป้งกวนไส้ เราจะรอให้เขาค่อยๆเดือดตอนนี้ปุ้มใช้ไฟเป็นไฟกลางค่อนแรงนะเราจะยังไม่ใส่แป้งกวนไส้นะคะพี่เพราะอะไรคือเราอยากคนให้ส่วนของสตรอเบอรี่เขาอะนิ่มจนเละถ้าเกิดว่ายังไม่เละพอใจนะคะอาจจะสามารถใช้พวกแบบตะกร้อนะคะใช้ในการคนเพื่อทำให้สตรอเบอรี่เนี่ยให้มันเละได้ทีนี้นะคะพอได้แบบนี้ปุ๊บพอเริ่มเดือดเนาะเราจะใส่ในส่วนของแป้งกวนไส้ลงไปค่ะ นี่เราก็คนเลยค่ะ พอตอนที่ใส่แป้งกวนไส้ไปนะคะเราจะเห็นว่า มันจะทำให้ตัวซอสเราเนี่ยดูข้นๆ ไม่ต้องตกใจนะคะพี่ มันจะดูข้นๆ คนไปเรื่อยๆ ถ้าเมื่อไหร่ที่แป้งสุกตัวซอสเนี่ยเขาจะใสขึ้นเอง ตอนที่เราคนอยู่เนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันยังไม่ใสค่ะ เราจะคนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะเห็นเลยว่าตัวแป้งนะคะ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆใสขึ้น แล้วก็ให้ดีแป้งกวนไส้ร่อนด้วย เดี๋ยวต้องรอหน่อยเนาะ ต้องใช้เวลานิดนึง เพราะว่าถ้าเราทำซอสเยอะ อย่างสูตรนี้ปุ้มทำซอสเยอะนะ เพราะว่าปุ้มอยากจะเก็บเอาไว้ใช้ พี่ก็ต้องอย่าเพิ่งรีบยกลง เราต้องกวนจนแบบเราจะเห็นเลยว่าเขาเงาขึ้นแล้วก็ข้นขึ้น ต้องให้มั่นใจเลยว่าแป้งเขาสุก แป้งเงาขึ้น แล้วก็ข้นขึ้น เราจะเห็นเนี่ยเขาจะเดือดปุดๆขึ้นมา บางคนเขาก็จะตั้งไว้แต่ว่าปุ้มชอบคนดีกว่า เพราะว่าตั้งไว้เนี่ยเดี๋ยวมันแบบไม่ทัน เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้มันเดือดเยอะเกินมันจะข้นมาก เดี๋ยวพี่ลองดูนะ ตัวสตรอเบอรี่ที่มันเป็นก้อนเนี่ย ตอนนี้เขาก็จะเป็นแบบเละๆให้จนหมดเลย สามารถแบบเอามาเป็นแยมได้เลยค่ะ นี่เรียบร้อย เราจะเห็นเลยว่าเขาเงาขึ้น มันจะเห็นว่าซอสเนี่ยเขาจะดูเงาขึ้นนะ แล้วก็มันจะมีก้อนของสตรอเบอรี่อยู่บ้าง อันนี้คือปกติเลย เพราะว่าเราแบบใช้สตรอเบอรี่แท้ๆเลยในการทำ แล้วเราก็ไม่ได้ใส่ตัวน้ำหวานอะนี่ค่ะ ซอสเราทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือซอสสตรอเบอรี่จากสตรอเบอรี่แช่แข็ง ตัวซอสนะคะ เขาก็จะเป็นลักษณะแบบเป็นยำแยมแบบนี้ เดี๋ยวพอตั้งไว้แป๊บนึงเนี่ยเขาจะข้นขึ้น จะเอาเป็นว่าเรากวนจนเราเนี่ยเห็นว่าเขาขึ้นเงา แล้วก็ลักษณะเขาก็จะเป็นแบบเป็นเนื้อซอสแบบนี้เลย เงาเงา อันนี้คือได้แล้วเรียบร้อยซอสที่กวนแล้ว ทีนี้นะคะ ทุกคนเทซอสที่ทำได้เนาะเอาไว้ในชามผสม แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปเข้าตู้เย็นค่ะ เพื่อเซตตัวแล้วเดี๋ยวเราจะมาประกอบตัวครีมชีส เดี๋ยวขอเอาไปแช่เซตไว้ก่อนแช่เซตไว้ก่อนนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวปุ้มจะมาประกอบตัวครีมชีสแล้วก็ตัวแครกเกอร์ที่ทุกคนทำเมื่อสักครู่เนาะ ซึ่งครีมชีสตัวแครกเกอร์นะคะ เราจะอยู่ในตู้เย็น เมื่อตอนต้นไลฟ์นะคะ เราทำแครกเกอร์เอาไว้เรียบร้อยแล้วแบบนี้ หลังจากนั้นเราจะมาทำการประกอบกันโดยที่สิ่งที่ต้องมีเป็นอะไรไปไม่ได้เลยก็คืออะไร สตรอเบอรี่ เราจะใช้สตรอเบอรี่สดในการประกอบตกแต่งนะคะ ปุ้มมี trick ในการหั่นสตรอเบอรี่นิดหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าอยากหั่นให้ได้เยอะเนาะ ก็อาจจะหั่นเป็นแบบนี้ได้นะ ถ้าเกิดว่าแบบเราทำขายเนาะ ก็อาจจะหั่นแบบแต่มันอาจจะไม่เท่ากันเนาะ ถ้าให้สวยมันควรเห็นแกนสตรอเบอรี่ข้างใน หั่นแบบครึ่งหนึ่งอะเห็นแกนสตรอเบอรี่ข้างใน อ่ะทีนี้เรามาดูต่อนะคะ เราจะทำการประกอบสตรอเบอรี่ค่ะ เทคนิคในการประกอบนะคะ ก็คือแค่วางสตรอเบอรี่เข้าไปเนาะ ก็คือวางเข้าไปตรงๆแบบนี้เลย ก็ต้องวางให้เขาชิดกันสนิท ถ้าเกิดว่าวางยากอาจจะต้องตัดปลายก้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มันจะดูวางยากเนาะ ให้พี่ตัดก้นให้เขาแบบสามารถที่จะตั้งได้ มันก็จะวางได้ง่ายขึ้น แบบนี้ นี่ก็จะสวยขึ้น สวยขึ้นนะ มันก็จะชัวร์ว่าไม่ล้มอ่ะ อันนี้ค่ะ เราก็จะวางแบบนี้สวยมาก น่ากินมาก แล้วจะน่ากินกว่านี้อีก เราจะต้องใส่ครีมชีสลงไป ซึ่งครีมชีสที่เราใช้วันนี้ด้วยการทำจาก Debic Duo Whip ขวดสีม่วงตัวนี้นะคะ เหมาะกับการทำขายมากๆ เพราะว่าอะไร 1. ราคาไม่แรง มันจะเป็นวิปที่อาจจะไม่ได้เป็น non dairy นะคะ แต่ว่ารสชาติของเขาเนี่ยมีความอร่อยแบบไม่เคลือบปาก แล้วก็ราคาเหมาะกับการทำขายมาก ส่วนครีมชีสนี้นะคะ เป็นครีมชีสแท้ๆเลย ทานแล้วแบบนัวๆในปาก แล้วรสชาติเนี่ยกลมกล่อมมาก แนะนำว่าตัดปากไม่ต้องกว้างมากนะคะ แล้วเราก็จะบีบค่ะ แล้วจะค่อยๆบีบนะคะ เทคนิคคือให้บีบลงไปตรงซอก ระหว่าง เทคนิคนะคะ ให้บีบลงไปตรงซอก ระหว่างให้เรียบร้อยก่อน ลองสังเกตดูเนาะ ปุ้มจะบีบลงไประหว่างกลางก่อนนะ เราจะตัดถุงบีบเนี่ยไม่ต้องตัดแบบว่าปลายใหญ่นะคะ เราจะเน้นเหมือนปลายประมาณแค่1เซนเองนะคะ เพื่อที่จะบีบลงไปตรงกลางก่อน โดยที่จะยัดให้มันแบบว่า ให้มันแนบอะพี่ๆ เพื่อความสวยงาม มันจะมีตรงหลุมตรงด้านล่างสังเกตรูเห็นไหม ตรงช่องนะคะ คล้ายๆกับซอกเหงือกอะไรอย่างเงี้ย ไปเรื่องฟันละหนึ่ง ก็จะต้องยัดเข้าไปด้วย ต้องยัดเข้าไปตรงซอก เราจะยัดเข้าไปแบบนี้ ทีนี้ปุ้มจะบีบลงไปตรงนี้นะ คนลองดูการบีบนะคะ เราจะบีบไปตรงซอกให้ได้ก่อน ยัดเข้าไปตรงซอก แล้วก็ บีบขึ้นมา คือมันจะได้แบบว่าแน่นเต็ม พอได้แบบนี้แล้วปุ๊บ เราก็จะทำการใส่ตรงกลาง ก็บีบใส่ตรงกลางไปเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะใส่ให้หมดนะคะ ให้พี่เนี่ยนำเอาสตรอเบอรี่นะคะ ที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ ใส่ลงไปตรงกลางด้วย เพื่ออะไรนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคนะคะ เพื่อว่าถ้าเราทำขายนะพี่ ถ้าเราจะใส่แบบแต่ครีมชีสทั้งหมดเนี่ย ต้นทุนมันจะสูงมากนะคะ ให้เราใส่สตรอเบอรี่ลงไปตรงกลางด้วยเล็กน้อยแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราค่อยๆบีบ ให้เราบีบครีมชีสนะคะ ใส่ด้านบน เราจะยังเหลือพื้นที่ข้างบนอยู่ เพื่อเดี๋ยวเราจะใส่ซอสนะคะพี่ พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ พักไว้ก่อน ให้นำไปเซตตัวในตู้เย็นอีกสักนิดหนึ่ง คือครีมชีสเนี่ย จริงๆอ่ะไม่ต้องเซตมากก็ได้ แต่ว่าซอสเรามันยังร้อนอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะนำซอสร้อนๆเนี่ยมาเทบนครีมชีสเนี่ย มันจะทำให้ครีมชีสและวิปครีมที่เราตีให้มันอยู่ตัวเนี่ย มันเหลวเกินไปนะคะ นี่ค่ะ อันดับแรกเนาะ เดี๋ยวเราจะมาตักซอสนะคะ เราจะใส่ถุงบีบนิดนึงเพื่อที่จะได้บีบนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นซอสสตรอเบอรี่ของเรา ปุ้มจะตักเท่านี้ก่อน มันจะยังอุ่นๆเนาะ แต่จริงๆอ่ะ ให้พี่รอเย็นก่อนนะ แต่ปุ้มสาธิตให้ดูจะได้แบบว่าไม่ต้องเสียเวลานาน พี่ก็สามารถนำซอสเนี่ยมาใส่โรยด้านบน ซอสเขาแบบเงา บอกเลยว่าซอสเนี่ยเงามาก ทีนี้นะคะเราจะวางสตรอเบอรี่ข้างบน เราก็จะเลือกสตรอเบอรี่ลูกเบิ่มๆใหญ่ๆ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ของอเมริกา วางลงไปเลยค่ะ ให้ดีมีใบหน่อยก็จะสวยนะคะ วางเลยเหรอปุ้ม วางเลย เรียบร้อย นี่คือสตรอเบอรี่ชีสคัพ ตัวข้างล่างเป็นสตรอเบอรี่เกาหลี ข้างบนเป็นสตรอเบอรี่อเมริกา ความพรีเมียม น่ากินมากๆ จริงๆ ใครอยากจะปรับซอสเป็นซอสอย่างอื่นเนี่ย ได้หมดเลย ง่ายไหมคะ บอกเลยว่าง่าย ไม่ได้ยากอย่างที่คิด แล้วก็สามารถที่จะทำส่งขายได้ด้วยนะ เวลาเราทำส่งขายเราก็แค่ปิดฝาแค่นั้นเลยนะคะ แนะนำว่าถ้าสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ พี่อาจจะต้องฝานให้บางลง เดี๋ยวปิดฝาไม่ได้ อันนี้ปกตินะ ถ้าเขาขายกันเขาขายแพงนะคะพี่ ต้องขายราคาพรีเมียมนิดนึงนะ เพราะสตรอเบอรี่แพงนะ วันนี้ต้องขออนุญาตเตรียมจบไลฟ์ไปก่อนแล้วนะคะ ด้วยขนมสตรอเบอรี่ชีสคัพ น่าทานแบบนี้ ด้วยครีมชีสเดบิกและวิปเดบิกดูโอวิป ยังไงมารอติดตามเมนูหน้าหรือไลฟ์หน้าจะสอนเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็ฝากเวิร์กช็อปถ้าใครอยากมาเรียนเจอตัวกับเชฟหมอปุ้ม ตอนนี้เรามีเวิร์กช็อปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากได้รายละเอียดเวิร์กช็อปเรียน 1 วันไปเปิดร้านเบเกอรี่ออนไลน์ให้ได้ภายใน 7 วัน พี่สามารถทักแชทไปที่แอดมินเพื่อขอรายละเอียดได้เลยนะคะ ตอนนี้คิวยาวมากนะคะ เพราะว่าไม่ใช่เปิดจำกัดนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยนะคะ เจอกันในไลฟ์หน้าวันอังคารเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะคะ บ๊ายบาย ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ